เตรียมพบกับการประมูลรถมอเตอร์ไซค์ครั้งใหญ่ ครั้งใหม่ ของสยามอินเตอร์การประมูล ฉลองเปิดลานประมูลใหม่ สยามอินเตอร์จัดให้ยกทัพรถมอเตอร์ไซค์ราคาถูกกว่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ คัน จากเงินติดล้อ มาประมูลที่อุบลราชธานี ร่วมเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ราคาถูก ได้ที่สยามอินเตอร์การประมูล สาขาอุบลราชธานี ใกล้สำนักงานพลังงานจังหวัดอุบลราชธานี ประมูลครั้งแรกวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม เวลา สิบนาฬิกาสิบนาที บริการอาหารและเครื่องดื่มฟรี พร้อมกิจกรรมต่างๆมากมาย ยังลุ้นรับบัตรเติมน้ำมันฟรี มูลค่า สามพัน บาท สำหรับผู้ประมูลรถได้เยอะ สาม ลำดับแรกเท่านั้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 หรือ ไลน์ at เอส ไอ เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง มองหามอเตอร์ไซค์มือสองราคาถูก ต้องสยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้